There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me.
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาดู Mercedes-Benz e สองห้าศูนย์ CGi AV ปี สองพันสิบเอ็ด Avantgarde เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หนึ่งจุดแปด สองร้อยสี่ แรงม้า เกียร์ออโต้ ห้า สปีด Keyless Go ประตูท้ายไฟฟ้า ล้อแม็กสิบแปด สวย รถบ้านมือเดียวเจ้าของใช้เองรู้ประวัติคันนี้ สนใจทักติดต่อโลมออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 นะครับ ฝากติดตาม YouTube เว็บไซต์โลมออโต้คาร์ด้วยนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับตัวรถ เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์หรือการขอสินเชื่อ ติดต่อโลมออโต้คาร์ได้เลย